มาแล้ว โยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้ก็มีอยู่หน้าอีกแล้วในเกม Cleany's Window Service นั่นเองนะ เป็นเกม ที่ต้องมา ทำความสะอาดกระจกนะ เกมผี ไปเลยจ้ะ The solution made by Doppler Good อันนี้ไม่รู้ละ Play ทำลายกระจก มา จุดๆ Hello cleaning surface service เรามีกระจกที่สกปรกที่บ้านน่ะ แต่เรายุ่งตอนกลางวัน Can <laughs> เธอควรจะทำงานที่ตอนกลางคืนนะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก คุณจะได้จ่ายเงินโดยตรงเลย ฉันจะส่ง พิกัดบ้านไปให้คุณแล้ว โอเค เป็นการแปลที่งงมากเลยนะฮะ นี่เป็นบ้าน โอ้โห มา นี่คือแดงๆคือเราหนีได้ไหม ไม่ได้นะฮะ มี invisible press doorbell กดกระดิ่ง กระดิ่ง Hello you my อุ้ย เปิดให้เราเองนะ มีหิ่งห้อยหรือยังไง เราออกไปไม่ได้ บ้านเขายังเปิดไฟอยู่นะ มีน้ำตก อะไรประมาณนี้ เข้าไปในบ้านนะฮะ ฮัลโหล อุ้ย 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 อะ โอะ เดี๋ยว อ๋อ มันเข้ามานึกว่ามันออกไป เอาเข้ามาในบ้าน เราทำกระจกเรียบร้อย โอเค เริ่ม เช็ค to สเปรย์ ฉีด ฉีดยังไง ฉีดตรงๆ โอเค ทาวโว เอาผ้ามาเช็ด นี่คือบ้าน โอเค สกปรกเหมือนกันนะเนี่ย อันนะ สะอาด นี่คืออะไร โอเค ไป กระจกต่อไป อุ้ย มีคราบ มีด้วย ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศนะฮะ เอาทาวเวลมา ผ้าเช็ด ทำไมเราเช็ดนี้ไม่ได้ คราบซอสมะเขือเทศเนี่ย สะอาดพอไหม ใช้ส อะไรอะ เนี่ย เออ นั่นแหละ You may need to replace อ๋อ รีสเปรย์ อาจจะต้องรีสเปรย์บางครั้ง โอเค ต้องรีสเปรย์หลายรอบ โอ้ย คราบนี้มันยากเหลือเกิน ไป Start cleaning เริ่มเลย ทำไมเขามีซอสมะเขือเทศอะไรเยอะขนาดนี้เนี่ย อะไรอะ อะไรเนี่ย ทำความสะอาดไปเลย เอาดีๆนะ เดี๋ยวมันไม่ register มีคนเล่นเกมอยู่ในข้างในนะฮะ ดีมาก คนเล่นเกมอยู่ข้างใน เขาไม่อะไรเราเลยนะฮะ โอ้ สวัสดี รีสเปรย์อีกแล้ว สวัสดีจ้ะ เยี่ยม โอเค มีคนอยู่ข้างใน ไม่น่าเป็นอะไรมาก มาอีกแล้ว อันนี้คือฮอลโลวีนเหรอเนี่ย ฮาโลวีนนี่มา มีคราบอันนี้เต็มไปหมดเลย นี่ก็มืดเหลือเกินข้างหลังนะฮะ มาแอบส่องกระจกชาวบ้านเขา อันนะ ไปเรื่อยๆ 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 โอเค เยี่ยมยอดยอดเยี่ยมนะจ๊ะ มาสเปรย์ รู้สึกชำนาญ ชำนาญ แค่ทำ 5-6 วิก็ชำนาญแล้ว มา เช็ดเดี๋ยวนี้ เช็ดเดี๋ยวนี้ เช็ดเลย อุ้ย หน้าแมงมุม ฮาโลวีนจริงๆ เราต้องเอาออก ออกแล้วไง มองไม่เห็นหรอคะ โอเค นะ ทำความสะอาด ไม่อยากรีสเปรย์โอ้ยต้องรีสเปรย์อีก คราบพวกเนี้ยเธอมีไว้ทำไม ฮึบ อันนะ สะอาดมาก แล้วคือดูรถเรา โอ้โห ขยับเป็นแบบ อันนี้เลย ทำความสะอาดไปนะจ๊ะ ทำไป โอเค เยี่ยมยอดและยอดเยี่ยม มีคุณป้านะฮะ อยู่ข้างใน โอเค บ้านนี้เขาดูสงบสุข มีอะไรอีกอะ ฉันต้องทำความสะอาดอะไรอีก อ๋อ มันมีคราบตรงกลาง ฉันว่าละ หรือเปล่า อะ อะไรวะ อุ้ยหิ่งห้อย หิ่งห้อย โอ้ยหิ่งห้อย <laughs> หิ่งห้อยชน มา ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจ๊ะ ทำความสะอาด อันนะ เราสเปรย์อีกรอบดีกว่า เรารู้สึกว่ามันเยอะพอ มันเยอะไป สเปรย์แค่นี้ เอานี่ มันออกหมดแล้ว ฮัลโหล เอาออกให้หมด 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 โอ้ เหนียวหนืดนี่มันซอสมะเขือเทศนี่หว่า เหนียวหนืด โอเค มา ชำนาญเรียบร้อย มีอีกเยอะเลย แต่ฉันว่าคงไม่มีอะไรหรอก อุ้ย ต้องเริ่มคลีนหนึ่ง ไม่ได้ทำความสะอาดมานานแล้วนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้น่ะ ขยับอ่ะ มันมีขยับอยู่ข้างนอก โอเค สะอาดแล้วล่ะ โอเค The bottle is empty โอเค เราต้องไปเอามารีฟิลนะฮะ เพราะว่าหมดแล้ว ข้างหลัง รถกระบะ อะไรอ่ะ ฉันน่าจะ drop key ไว้ตรง yard เหรอ ฉันเผลอเอากุญแจไว้ มันหล่น ขึ้นมา นี่ไง ฉันเจอแล้ว เปิดรถนี้ได้แล้ว รถกระบะ อันนี้มันมีข้างหน้า มีคนทำอะไรอยู่ ป้าหายไปไหน เยอะเหลือเกิน โอเค กลับมาได้แล้ว ขึ้นไป อุ้ย มีรอยเท้ารอยมือปีนเข้าไป หน้าต่างเปิด ฉันคงจะทำความสะอาด ฉันทำความสะอาดได้ไหม ไม่ได้ โอเค เราว่าอยู่ตรงกลางดีกว่า มีอะไรน่ากลัว ต้องมีอะไรไม่ดีแน่เลย ปึ๊บ ไฟแดงๆ ไฟแดงๆไว้ใจได้กา โอเคจ้ะ ความสะอาด โอเค น่ากลัว ขึ้นไปละ เริ่มเลย เริ่มเลย น่าจะสะอาดพอแหละ มั้ง อุ้ย หน้ากาก ฮาโลวีนละสิ ฮาโลวีนใช่ไหมล่ะ เอาฉันเอาออกแล้วแก ฉันไม่รู้ว่ามันมี โอเค รีบๆเลย มา ทำความสะอาด ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จับไปเรื่อยๆ โอ้ อีกนิดเดียว เดี๋ยวเอาวางทำไม กลับเข้าไป โอเค เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม โอเค มา ต่อไป รู้สึกว่าสูงมากเลย อุ้ย อุ้ย รอยมือ คุณทำอาหารไม่เก่งอ่ะ คุณ เนี่ยซอสมะเขือเทศไปหมดเลยนะ ต้องมา จับตรงกระจกนะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มา โอ้ย มันไม่หมดเหรอ มันไม่หมดเหรอ มันหมดไหม มันหมดไหม มันหมดยัง หมดยัง มันเหลืออะไร มันเหลือเนี่ยเหรอ แค่นี้ เอ้ย โอเค มือ เป็นคราบมือ โอ้ อุ้ย เหี้ย เอ้ย กลัว เขาน่าจะเป็นเจ้าของบ้านนะฮะ เอ้ย กลัว เมื่อกี้มาโดยไม่รู้ตัว ทำความสะอาด เราว่าไอ้สะอาดสะอาดไม่สะอาดนะ ไม่น่ากลัวหรอก เราว่าน่ากลัวเพราะเนี่ยแหละ น่ากลัวเพราะ ทำความสกปรกเยอะ Happy Birthday ข้างในนะฮะ เราควรจะ Happy Birthday ด้วย เขา3 ขวบแล้วนะ มีเทียนอยู่3อันนะฮะ ว้าว Happy Birthday to you Happy Birthday to you อันนี้จริงมันก็ใกล้วันเกิดฉันแล้วนะ โอเค Great job ต่อไป มันมีอีกกันอุ้ยเยอะนะน่ะ อันนี้มาเป็นจุดๆเลย ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน จุดๆๆโอเค ทำความสะอาด ทำความสะอาดแบบงงๆนะฮะ จุดเยอะน่าจะอันนี้ยาก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สเปรย์ ฮึบ ฮึบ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  อ้าวสะอาดโอ้อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว มันยังมีอะไรอีกโอเค พอละ อีกต่อไป มาแล้ว Hi girl มา หลังจากการHappy Birthday อุ้ยมีคน เขากำลังไป Happy Birthday ฉันรู้เพราะ Happy Birthday อยู่นู่นนะ เขาสุขสันต์วันเกิดอยู่ มา คราบนี่ทำไมมันอยู่ข้างนอกถ้าฉันทำความสะอาดได้แสดงว่ามันต้องอยู่ข้างนอก อุ้ยมีเลือด เลือด ฉันคงต้องไปทำความสะอาดข้างใน แกทำไมทำเจ้าของวันเกิดอย่างเงี้ยไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจเลย เฮ้ย เลือดเต็มไปหมดเลยเนี่ย มันเลือดหรือซอส น่าจะเป็นซอสเพราะว่าอยู่ในห้องครัวแล้วโอเค เนี่ยซอสหกเต็มไปหมดเลย มาจ้ะสเปรย์อีกรอบหนึ่งดีกว่า ฮึบ มันหายไปหมดแล้วฮัลโหลมันมีอะไรเหลืออยู่อีก ตรงนี้เหรอ ฉันเห็นอยู่นิดนึง โอเค จะสับสนระหว่างคราบเลือดข้างในกับข้างนอก โอ้ยอีกนิดเดียว สเปรย์ bottle ฉันจะหมดแล้ว สะอาดมากเลยเราไม่สนใจคราบซอสนะ คุณจะทำสกปรกไปก็สกปรกไปเลย ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ต้องทำขอบให้ดี ตรงกลางก็ตรงกลางจ้ะ โอเค เยี่ยมยอดยอดเยี่ยม มา โอ้ย เมาส์ฉันมือสั่นจนแบบ โรสทอย โอเค เนี่ยมันเหลืออีกนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจริงๆ อีกนิดเดียว โอ้ สวยงาม สวยงาม อีกหนึ่งสองสามอัน มันง่ายๆ ง่ายๆนะ แต่ว่ามีตุ้งแช่แน่ๆ บอกให้เลย น่าจะมี แต่ฉันว่ามันต้องแบบอะไรข้างใน มันต้องอยู่ในบ้าน โอเค อะไรอีก ต้องการสเปรย์ นั่น มีคนขึ้นไป เฮ้ย เท่าที่จำได้มันมีอีกชั้นหนึ่งป่ะ ใช่ไหมประตู มันมีอีกอ่ะ มีอีกบ้านหนึ่งอ่ะ ใต้หลังคา โอ้ย มันเหลืออีกนิดเดียว ฮัลโหล มันเหลือแค่นี้ ไม่น่ามีอะไรแล้ว ไปต่อ let's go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  let's move let's move ปึ๊บปึ๊บ ฮันเนาะฮันเนาะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เราควรจะ นั่น โอ้โอ โอ้โอ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โอ โอ้โอ มาทำความสะอาดนะคะ แค่มาทำความสะอาดนั่น หายไปแล้วแมท นั่นไง กูว่าแล้ว มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่ในเกมนี้ว่าเราว่าน่ากลัว ประตู มันต้องมีอะไรพุ่งแช่มันแน่เลย ชิบหาย แกประตูมีเงา ประตูมีเงา ตายยัง โอเค ไปต่อ ข้างบน อันที่จริงก็ เราจะทำอะไรก็ได้นะ มันง่ายมากแล้ว เราว่ามันมีหลายบ้านหรือเปล่า เกมนี้ เขาบอกว่าเกมนี้ก็สั้นอยู่นะ มี3อัน โอเค น่ากลัวห้องแบบเนี้ย ฉันเคยมีกระจกแบบนี้อยู่ที่บ้านอยู่อะ นั่นคนข้างหลัง เขาเพิ่งมาจาก birthday เขา happy birthday ก่อน ข้างล่างอะ เขาเพิ่งมาจากข้างหลัง ฉันเคยมีแบบประตูแบบเนี้ย กระจกแบบเนี้ย แล้วฉันเกลียดมากเลย คนข้างหลังอะ ว้า เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย คนน้อยคนมา เอ๊ะแกสงสารตุ๊ดน้อยๆอย่างฉันด้วย ฮัลโหล เดี๋ยว โอ้ หัวใจจะวาย โอ้ยไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้นี้ ทำประจก คืออะไร คือเขาทำเหรอ ขอบคุณสำหรับการเล่น Double Good Press Escape to exit ฉันกดได้ไหม Escape อ้าว จบเลย อ่ะ แค่นี้ใช่ไหมโอเค ก็ขอขอบคุณด้วยสำหรับการรับชมคลิปนี้ด้วยนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดทุกอย่างยกเว้น unsubscribe ดีไลน์ report บ๊ายบาย